สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกนี่ก็จะเป็น EP ที่ 640 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระเดิมๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธสโล วัดยานเสน จังหวัดอยุธยา สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพใช้นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธสโลนะคะ วัดยานเสนอยุธยาสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเวท วัดหันตาเสาห้า ปี 2543 สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เก็บเหรียญสวยๆ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเวทวัดหันตาสภาพสวยเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ ปี 2519 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญวัดแจ้งสิริสัมพันธ์สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ ก็จะเป็นเหรียญพ่อพิษหลวงพ่อพัดวัดตะเคียนจังหวัดอ่างทอง ปี 2516 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะ มีการใช้มาบ้างนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพิษหลวงพ่อพัดนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดำวัดหนองแขมผูกพัทธสีมา จังหวัดชัยนาทปี 2511 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สภาพดีนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อดำนะคะ วัดหนองแขม จังหวัดชัยนาทสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหันข้างหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ ปี 2527 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังสภาพดีเหรียญนี้ก็ขอที่ 250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงไม่มีห่วงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีอายุ 82 ปีสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งหลวงพ่อนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับหลวงพ่อแดงนะคะ ก็มีการใช้มาบ้างนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงไม่มีห่วงนะคะวัดเขาบันไดอิฐสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เมฆหลวงพ่อนิดวัดลำกระดานกทมสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สภาพดีนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เมฆหลวงพ่อนิดนะคะวัดลำกระดานสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกศรวัดบางบอนกทมบางขุนเทียนปี 2531 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สภาพดีนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกศรวัดบางบอนนะคะบางขุนเทียนสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมเทพฮินดูเทพเจ้าจีนไม่ทราบที่สภาพใช้เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะเห็นไหมคะ เทพฮินดูเทพเจ้าจีนนะคะถ้าท่านใดกำลังตามหาก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะเทพฮินดูเทพเจ้าจีนนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าพ่อนาคราชศาลเจ้าพ่อนาคราชหลังพระพิฆเนศรุ่นมหาโชคลาภรวยรวยรวยปี 2551 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญก็ถือว่าไม่สึกนะคะเหรียญนี้อาจจะอยู่รวมๆกันมานะคะก็ ผิวอาจจะเปิดเล็กน้อยนะคะแต่ก็ดูยังสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญนะคะ เจ้าพ่อนาคราชศาลเจ้าพ่อนาคราชนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระรามาธิบดีที่1สมเด็จพระเจ้าอู่ทองสร้างศาลหลักเมืองอยุธยาปี 2525 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญเก่านะคะสำหรับเหรียญนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระรามาธิบดีที่1สมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อกันวัดพญาจังหวัดอยุธยาไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะเป็นเหรียญเก่านะคะไม่ทราบปีพศนะคะสภาพเก่าจริงๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญดวงพุทธเจ้า คุ้มภัยให้ลาภนะคะ ไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะทั้งสองด้านเลยนะคะดวง พุทธเจ้านะคะ คุ้มภัยให้ลาภนะคะเป็นเหรียญกลมนะคะสภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะชื่อเป็นมงคลมากเลยนะคะนำไปขึ้นคอใช้รับรองเฮงๆรวยๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญดวงพุทธเจ้าคุ้มภัยให้ลาภนะคะไม่ทราบที่สภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จ หลวงพ่อแพรอายุ 88 ปีวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหน้าสวยมากๆเลยนะคะส่วนด้านหลังนะคะก็จะบอกชื่อหลวงพ่อแล้วก็บอกปีนะคะอายุนะคะ เห็นไหมคะสภาพน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมมากๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จนะคะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะอายุ 88 ปีสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้วรุ่นเจริญลาภจังหวัดนครปฐมพิมพ์เล็กไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันนะคะสภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ต่อโค้ดหมายเลขนะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อเจ้าสัวเหรียญเล็กนะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทราไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เก่านะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจอบเล็กกระไหลทองหลวงพ่อเงินปี 2527 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังเป็นยันนะคะแล้วก็จะบอกชื่อหลวงพ่อพศนะคะสภาพก็เดิมๆเลยนะคะถือว่าสวยนะคะกระไหลทองเต็มค่ะค่ะสำหรับเหรียญจอบเล็กกระไหลทองหลวงพ่อเงินปี 2527 สภาพดีเหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อเก่าพิมพ์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเก่ามากไม่ทราบยุคสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะรู้แต่ว่าเก่านะคะเจ้าของบ้านเก็บมาหลายรุ่นเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้การสำหรับเหรียญหล่อเก่านะคะพิมพ์หลวงปู่สุขสภาพเก่าสภาพดีเหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะมีการใช้มาบ้างนะคะแต่ก็ยังถือว่าสภาพดีอยู่นะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสภาพใช้ไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ขอที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพิฆเนศเก่าเนื้อโลหะผสมเก่ามากไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อพระพิฆเนศนะคะเก่าๆสภาพดีองค์นี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระเนื้อชินหูยานนะคะไม่ทราบกุสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะไม่ทราบกุนะคะเป็นพระหูยานนะคะด้านหลังค่ะเห็นไหมคะถือว่าสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับพระหูยานนะคะไม่ทราบกุสภาพดีองค์นี้ขอที่450ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อพิมพ์พระปกนะคะกระไหลทองไม่ทราบที่สำหรับขนาดองค์นี้นะคะ ความสูงนะคะความสูงอยู่บริเวณนี้ถึงบริเวณนี้นะคะประมาณ5เซนนะคะส่วนฐานนะคะกว้าง2เซนนะคะ เห็นไหมคะ สภาพก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสภาพดีนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระปกนะคะ สำหรับขนาดนะคะ ความสูงประมาณ5เซนนะคะฐานอยู่ที่2เซนนะคะสภาพใช้องค์นี้ขอที่200ค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะประจำวันเสาร์นะคะสำหรับพิมพ์พระปกเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระกิ่งบูชาพิมพ์เล็กหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะสำหรับขนาดพระกิ่งองค์นี้นะคะความสูงอยู่ที่4นิ้วนะคะหน้าตักอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะสำหรับหน้าตักนี้นะคะก้นกวงนะคะสภาพก็สภาพดีนะคะก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ นี่ค่ะ เดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะตั้งบนหิ้งหน้ารถ ตั้งได้หมดเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะไซส์ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ถือว่ากำลังดีเลยนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งบูชาพิมพ์เล็กหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สภาพดีขอที่800ค่ะนะใช้นะบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงตาเจือวัดโคกหิรันจังหวัดอยุธยาปี 2549 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสภาพก็เดิมๆเลยนะคะถือว่าสวยเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เหรียญไม่ได้ใช้เลยนะคะอยู่ในกล่องยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงตาเจือวัดโคกหิรันอยุธยานะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองรุ่นทรัพย์มงคลหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์จังหวัดนครราชสีมาปี 2560 สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะสวยมากๆนะคะผิวกระไหลทองวิ้งนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองสวยๆนะคะ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยาเหรียญไตรมาสปี 2553 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะสวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยานะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ขอที่ 300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นพยัคฆ์ เจ้าพายุนะคะวัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดปี 2561 สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็เดิมๆเลยนะคะต้องซีลไว้นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะด้านหลังหน้าเสือนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นพยัคฆ์เจ้าพายุนะคะวัดป่าโนนเมืองนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวกระไหลทองรุ่นสมปรารถนาพระอาจารย์คงวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี 2555 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสภาพก็เดิมๆเลยนะคะสวยเดิมนะคะสวยเหมือนทองเลยนะคะเห็นไหมคะผิววิ้งผิวไม่มีเปิดเลยนะคะสวยมากนะคะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญเจ้าสัวกระไหลทองรุ่นสมปรารถนาพระอาจารย์คงวัดกลางบางแก้วนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงอนุสรณ์100 ปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดละคังโคสิตารามปี 2515 สภาพดีพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระก็เดิมๆเลยนะคะสวยเดิมนะคะปั๊มตาระฆังด้านหลังนะคะเห็นไหมคะ พระสวยพระเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงอนุสรณ์100 ปีนะคะสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ขอที่300ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ